สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ Pupe Signature ค่ะสำหรับคลิปนี้นะปูเป้จะมาตอบคำถามนะคะเพื่อนๆที่เพื่อนๆชอบถามปูเป้มากเลยใน YouTube นะคะว่า ปูเป้สามารถที่จะ เช่าวัตถุมงคล จากที่ใด บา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 นะคะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปูเป้หน่อยนะปูเป้จะมาพูดถึงว่าวัตถุมงคลนะคะที่ใครๆ ต้องการ จะ ไป บูชาเหมือนที่ปูเป้ได้พูดใน YouTube นะคะอย่างเช่น ท้าวเวสสุวรรณนะคะแห่งวัดจุฬามณีอันเนี้ย ปูเป้ก็จะไป บูชามาที่วัดจุฬามณีเลยนะคะก็อันเนี้ยจะเห็นผลแล้วก็แบบว่าเขาปลุกเสกมา เพราะว่าวัดปลุกเสกเองอย่างนี้นะคะแต่ส่วนมากทางด้านมืดอย่างเช่น แม่เป๋อ ไอ้งั่งอะไรแบบนี้นะคะก็ถามว่าปูเป้ บูชามาจากไหนปูเป้ หยิบยกมาเรื่องประเด็นที่ว่าปูเป้อ่ะคือ บูชามาจากเพจซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าเพจนั้นน่ะ เขาได้นำวัตถุมงคลมาจากไหนปูเป้เคยบอกกับเพื่อนๆหลายๆครั้งแล้วว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆอ่ะไม่รู้ที่มาที่ไปอ่ะอย่าไปบูชามามั่วซั่วนะคะเพราะว่าประสบการณ์ ของปูเป้มีเยอะเลยในการบูชาวัตถุมงคลมั่วซั่วแล้วได้ของแถมมาตลอดเลยนะคะ ของแถมนี่ไม่ใช่พวกถุงผ้าหรือพยัญนะแต่ว่าเป็นวิญญาณที่มันมากับวัตถุมงคลหรือของขลังที่เราได้บูชามานั่นเองนะคะบางทีอ่ะ พวกนี้เขาจะเป็นพวกค่อนข้างแบบว่าถ้าสายขาวมันจะเห็นผลช้าใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าเป็นพวกสายดำอย่างเงี้ยเราจะเห็นผลเร็วแต่เราต้องแลกมา หลายๆอย่างที่เราจะได้มาซึ่งของที่เราต้องการนั่นเองนะคะ อย่างถ้าหากว่าเราบูชาเขา แล้วเราทิ้งเขาคือไม่ได้สนใจเขาอะไรแบบเนี้ย เราจะโดนเขาทำโทษนั่นเองอย่างเช่นเราเคยได้ รางวัลใหญ่ แล้วเราก็หลงลืมละเลยเขาไปนะคะว่าเราจะต้องบูชาเขาต่อเนื่องนู่นนี่นั่น พอเราไม่บูชาเขาเขาก็จะดึงคืนทุกสิ่งทุกอย่าง กลับไป เสมือนกับว่าเราไม่เคยมีมาก่อนเลย เสมือนกลับไปตอนที่เราไม่มีเหมือนเดิมนะคะอาจจะแย่กว่าด้วยนะ อันเนี้ยน่ากลัวนะคะเพื่อนๆแล้วก็บางทีเขาจะทำให้เราเดือดร้อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงินหรือว่าครอบครัว ทางการงานอะไรแบบเนี้ย ก็เขาก็จะทำให้เราเดือดร้อนทั้ง เขาจะอยากให้รู้ว่าเขาโกรธอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆก็อยากจะพี่เป้ก็ฝากนิดนึงแล้วกันนะคะถ้าอยากจะบูชาวัตถุมงคลน่ะ ให้ไป ตามวัดที่เขาออกวัตถุมงคลนั้นๆนะคะหรือไม่ก็ถ้าหากเขาทำอ่ะเราก็ต้อง ศึกษานิดนึงนะว่าเขาลงอะไรบ้างบางทีบางคนใช้ ดินจากผีใต้โหงเจ็ดป่าช้าบ้างอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ ดินจากป่าช้าแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาอะได้ลงอะไรมานะคะมันน่ากลัวนะอันนี้เป้ฝากเตือนนะแต่ถ้าหากว่าใครอยากได้ของแรงๆนะคะก็บูชาไปเลยปูเป้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะก็คือบางคนอาจจะไม่กลัวก็ได้นะในเรื่องแบบนี้นะคะก็ มันก็มีนะที่ว่าคนบางคนเนี่ย ยอมเสียทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อแลกมากับความสุขสบายอ่ะมันมีนะคะอย่างเรื่องบูชาน้ำมันพายน้ำมันพายก็มีขายตามเว็บ อย่างนี้เป็นต้นนะเพื่อนๆก็ลองศึกษาเอาแล้วกันนะปูเป้ก็ไม่อยากจะพูดนะคะว่า จะให้ไปบูชาจากเว็บนู้นเว็บนี้มันก็ไม่ดีกับตัวปูเป้เหมือนกันเนาะเพราะว่าเหมือนการเป็นการสนับสนุนส่งเสริมยังไงก็ไม่รู้เนาะอย่างไรแล้วก็ตามนะคะถ้าชอบปูเป้นะคะก็ฝากกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ปูเป้ในการทำคลิปด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย